สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ใครใด อย่าได้ เบียดเบียนดี พุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ สังฆัง นามามิมหาเทวา ให้เป็นกรรมสิทธิ์ และอมตะธิบดี โปรดประสิทธิจิตโดยอิสรภาพพิธีเทวาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นเหนือเมฆทยายัง สัพพโทสังวินาสันติ สิริ
โนเนโตยังโตโนภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโนเนตังยังโตโนภะคะวาวิริยอุปปารมีสัมปันโนโนภะคะวาญาณอุปปารมีสัมปันโนเนตังยังโตโนภะคะวาญาณปรมัตถปารมี นะปรมัตถปารมีสัมปันโนเนตังยังโตโนภะคะวาเมตตาปารมีอุปปารมีสัมปันโนเนตังยังโตโนภะคะวาอุเบกขาปรมโ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อันนี้เขาเสี่ยงทายนะเขาเสี่ยงทายนะ
นะครับ อันนี้ก็คือ
โชว์ชัดๆโชว์ชัดๆ
10957 นะครับ 22819
ครับไม่เลขเยอะอย่างเงี้ย
cap ช่วย cap ไม่บันแสนนัดนะพี่ แสนนัดนะฮะ
แสนนัด
เอาละครับเมื่อคุณดูแล้วนะครับ
ดูแล้ว